สบายดียามเช้าพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน อืม ยังเช้าอยู่หาก็แปดโมง เอาเห็ดเฟืองนี่คือบ่เฮ็ดหยังกินวะ กำลังเตรียมอาหารเช้าเราพี่น้อง ต้มไก่พี่น้องเอ้ย อาหารเกิดอีกแล้ว สงสัยงูเห่าตัวนั้นแหล้วเนาะ เบิ่งทรง ไก่ถูกงูสังหาร นอนพักไข่อยู่ นั่นก็คุย เรียบร้อย ตำแจ่วบักพริกดิบ บีบน้ำบักนาวใส่ ขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อ งูขวงนี่เนาะ ต้มไก่ มันมันมึงดูผู้ มันอันนี้
นะครับ
มิน นี่ น้อย หือ หือ กะแนมเบิ่งกล้องแหน่ดู เบิ่งดูคิ้วนะ แม่ย่าสั้นๆคักๆ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อ เฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้เหรอนั่งอยู่
คิดว่ากินแล้วบอก
โอ้ย
พี่ยังกินใส่
มึงคิ้วเจ้าแน่
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
นี่พอ
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มากินกล้วยนำกันเด้อพี่น้อง หนึ่งกล้วย เออกล้วยฮ้อน
เด้อพี่น้องกินต้มไก่ไม่พักน้ำกันเด้อ อะไรนะ
คันงูบ่สังหารให้ก็คือสิบ่ได้กิน <laughs> ต้มไก่
ธรรมดานะต้มไก่ไม่พักก็ได้นะหากินยากเปล่า บุคือไก่ธรรมดา
แม่แน่ แม่แน่น้อย
มันเย็นเนาะ
เอาลงนางลงเอาลงนางคืน
จึ๊บ
อืม
เออกินเด้อ
จ้ากินยังไงเหรอ
กินไส้ <laughs> มิมินนี่กำลังกินใส่
น้ำมันแดงเด้อ
ตกไหน
ใส่ดีตาซะ เอานี่ <laughs>
นั่งอยู่ดีๆ
โอ้ยใบมะขามหะนะกระโพดเนาะ ยังลอยอยู่พี่น้องโอ้ยไปหาเฮ็ดมือซื้อนี่นะ ยังปวดขาอยู่ เหม็นซาด ตื่นมายังปวดขาอยู่
เนี่ยมันเละเด้อ เหมาะมันจะค่ะ
ไม่รู้ป่ะ
อืม
เยอะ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  อันนี้ โอ้ยำทัน
อืม อืม
เอายังไวเลย เอาแค่มาดู
นี่น่าบอกนี่ค่ะ นี่น่าบอกไปหาเห็ดบอก หืม มึงบอกไป
เจ้าอยากละ
เปิดแล้ว
คนเผารถบ่นี่นะอัน
ง่วงกับควายไปบ่
ไปหา
โอ้ยห่อนเด้
บ่เนาะ
ป้าเด้อโจรมาแล้วเอิ้นเด้อป้ามันสิเอิ้น
นี่ฮะฮะ
เนาะ
ยังไงก็
โจรมาแล้วเอิ้นเด้อป้า
อยู่ไหน
หมอเผารถตอนสุดท้ายเด้
โอ้ยมันเหาะนะลูก
ห่อนบ่จักห่อน
เออคันเจนมาอะไรเอิญ มันจะเมียนร้านมันก่อนที่
หมอพาลงหาป้าบ่
เผารถ
บ่จะค้นนั่นแหล้วมันบ่ได้ไปหานั่นเด้
อืม
มันมันจะได้รถมาเมื่อย
สิ
ไม่
อันนี้
กวักเอาลีน่ามากินนำ
เอิ้นมาเด้อ
นี่น้ำมากินแล้ว
อืมทั้งกินทั้งเกา อืม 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 อืม
ไม่กินนะ
น้อยน้อยน้อย
อืม
รอบนึงเลย
ไปหาลูก
อืมอืม
อย่าให้เดี๋ยวลูก
นั่งอยู่น้ำเปื่อยให้ละ
ป่า
เห็นภายใน
กินแม่
อืม
ลุงได้เห็นอยู่ป่ะ
อย่าดงลูก โอ้ทิ้งแม่วะ
อืม อ๋อจริงแม่ โอ้ย บอกค่ะเห็นภายใน เราเห็นภายใน
กิน
หืม
กิน
อืม นี่จะจริงนะบ่ หืม
พอได้
มินนี่เป็นตากล้องโอ้ย
อืม
อืม หัวเลยเลย
บัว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 เบียเบียบัวบัวบัวเบียเบีย ว่าอย่างไรกูบอกเลย เบียบัว
เสือกไหม ให้มาคามนะ โหดอันนี้นะ
เบียเบียบัวบัว
อืม
นั่งอยู่ดีๆนั่งอยู่ดีๆ
อืม เมื่อมันเปื่อยเนาะ เป็นชั่วโมง
ไก่ขวบแล้ว แค่ปีไล่แห่งครับ สามชั่วโมงเนี่ย
ก็คุยก็อย่างว่าแบบดีๆเนาะมันก็เข้าได้
โดดลงเลยนะ
เดี๋ยวมันตะกไปอยู่ บอกได้จ้ะ
มันโตดออกเลยวะ
อีตอกอีกก็แม่นอีตอกอยู่นั่นเรียบร้อย หยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปเร็วๆก็มันจะพังงาน
ไปปะ ไปดีนะลงเลยตาราง ไปดีนะไป
อืม
มาดีนะมา ฟังนะมา มาพี่ มาเอ้ย เกือบหน่อยไหน
มันจะร่วมร่วมกับเสือ
มามากินเลย โอ้ยอยากเลยนะ กินไหม อยากให้เรื่องคุณ เรื่องกินน้ำก่อน
ข้างนี้ ข้างนี้
กินกินน้ำเยอะไปเบิ่ง ไปเบิ่งถือ ไปเบิ่งกินน้ำเยอะก่อน มาดีน่ะเนาะ อืม แม่เลือกมากล้วยมากินจ้ะเอามากล้วยมากิน ระวังหน่อยเด้อ เอาอยู่ในหมออยู่ใน เอาอยู่หัวอยู่ในอยู่ในขยะในเตา เตาหน่วยคนละหน่วย ดีน่ะไปมากล้วยให้ ค่ะ มากิน กล้วยจุ๊บ กินหมกบัว กิน กิน
แซ่บพิลึกพิโล แซ่บโพดโพ ถ่ายไปโดนแล้วก็ เบิ่งจบอยู่บ่ฮอดสิบคนอยู่บ่เบิ่งจบนี่
หยัง
ขอบใจเบิดซุคนที่ติดตามเด้อ